พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะพาไปชมการแข่งขันรถยนต์สลาลมประเภทบุคคลทั่วไป ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทโตโยต้าณสนามทดสอบและแข่งขันของศูนย์โตโยต้า Alive กิโลเมตรที่ สามถึงสี่ ถนนบางนาตราด เดี๋ยวเราไปชมความมันกันเลยครับ
เราต้องมาดูเขาที่chicane แรกครับว่าทรงเขาจะขับแบบไหนครับ
ขวานี้
โยนมาใช้ได้แรงแต่ว่าไม่แรงมากครับ ถือว่ารถยังนิ่งอยู่ครับ คุมอาการได้ดี
โอ้ย
ครับเข้าโค้งมาเข้าโค้งมาเลี้ยวเยอะครับเลี้ยวเยอะ
นะพี่แบงค์ชมนะฮะตอนนี้ โอ้ยยัง
ถือว่ายังโอเคอยู่ครับยังโอเคยังมีลุ้นต่ำกว่า
เอ๊ยยังโอเคอยู่นะครับ
สี่สิบ ได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีไหมไม่มีเอาแล้ว มาลุ้นสลาลอมกันแล้ว
อีกนิดเดียว
ต่ำกว่า สี่สิบ แน่ถ้าไม่ชน ต่ำกว่า สี่สิบแน่สามสิบสอง
สวยงาม
เอาแล้วเอาแล้ว
สวยงาม
สามสิบสาม ไม่ใช่แค่ต่ำกว่า
ไอ้
สี่สิบ
โอ้โห
สามสิบห้าจุดห้าห้าหก ครับ
อะไรกันนี่ เราต้องคุยกับเขาไหม
สุดยอดสุดยอด
สลาลอมก็คือการขับรถผ่านสิ่งกีดขวางที่คนขับและรถต้องผสานเป็นหนึ่งเดียวกัน ขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใครๆก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ สมัครผ่าน รีโว สลาลม คิว อาร์ Code ในคลิปเลยนะครับ ไปครับเราเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้จุดมุ่งหมายคือศูนย์โตโยต้า Alive กำหนดนัดหมายประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครับ มาถึงแล้วนะครับ ศูนย์โตโยต้า Alive เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ตามที่เรามาถึงก็ประมาณ สิบสามนาฬิกา ก็ตรงกับนัดหมายพอดี มีผู้เข้าแข่งขันที่มารายงานตัวแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าท่านแล้วนะครับ เยอะพอสมควร เราก็ลงทะเบียน ทางออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว มาถึงก็ยืนยันรายชื่อและรับบัตรประจำตัวผู้แข่งขันก็ได้คิวกันที่ สามสิบเจ็ด กับ สามสิบแปด นะครับ ทางผู้เล่ากับลูกชายทั้งสองใบทั้งสองคน ได้รับบัตรเรียบร้อย ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเรียบร้อย ก็นั่งพักทานอาหารว่างกัน เพื่อที่จะรอประชุม จากนั้นเมื่อมาครบกันทุกคนแล้วประมาณ สี่สิบ กว่าท่าน เราก็เข้าห้องประชุมร่วมกัน ในห้องประชุมก็พูดถึงกติกามารยาทในการปฏิบัติตัวครับ ในการแข่งขันว่าจะต้องขับแบบไหนอย่างไร ซึ่งจะมีการอธิบายแนวของสนาม วิธีการตั้งของกรวย วิธีการดูลายกรวย วิธีการขับขี่ การใช้ความเร็ว ก็มีการแนะนำจากเจ้าหน้าที่จากสตาฟ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการแข่งขันนั่นแหละครับ ได้รับข้อมูลได้รับข้อปฏิบัติเรียบร้อยเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วเราก็เดินทางมาทางด้านหลังกันครับทางด้านหลังของศูนย์โตโยต้าเอลิทก็จะมีสนามทดสอบรถหรือจัดเป็นที่สนามแข่งรถได้ตามที่เห็นในคลิปนี้แหละครับ รถที่ทีมงานสตาฟจัดเตรียมไว้เพื่อใช้ในการแข่งขัน เป็นรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ สี่ประตูสองคันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไว้สำหรับให้ทีมงานและผู้ร่วมเข้าแข่งขันใช้ในการขับขี่ใช้ในการทดสอบ ใช้ในการแข่งขันกัน มีเต็นท์เป็นอาคารชั่วคราวให้อยู่กันก็สะดวกสบายดีครับ วันนี้อากาศก็โปร่งโล่งดีไม่ได้ร้อนมาก ฝนฟ้าก็ครึ้มๆแต่ไม่ถึงกับมีฝนปล่อยลงมานะถ้าฝนปล่อยลงมาก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการแข่งขันได้แต่วันนี้ถือว่าอากาศไม่ร้อน เหมาะสมกับการแข่งขันดี เจ้าหน้าที่สตาฟก็ให้ผู้แข่งขันเข้าคิวนั่งตามเก้าอี้ ทยอยกันแล้วก็ ค่อยๆปล่อยตัว ออกไปทดสอบรถ ค่อยๆปล่อยออกไปแข่งขัน และค่อยๆดำเนินการแข่งขัน โดยส่งผู้แข่งขัน เข้าไปในสนามทีละคนเรียงกันไปแล้วครับสลับกันไปรถมีสองคันที่เห็นนะครับคือสีเงินกับสีขาว ก็สลับกันไปตามในคลิปแหละครับเดี๋ยวเราชมภาพความมันๆกันในคลิปนะครับ ก็เอาความมันความสนุกไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ หรือว่าถ้าใครอยากร่วมสนุกอยากมาแข่งขันด้วยกันนะครับ ตาม คิว อาร์ Code ที่ลงไปนะครับสามารถ สแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปในเพจ ทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ลองดูนะครับเข้ามาร่วมสนุกกันการแข่งขันก็ยังเหลือเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา ก็เหลืออีกประมาณสองเดือนเศษๆ ก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนะครับที่ชอบการแข่งขัน ที่ชอบความท้าทายครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่น่าสนุกดีครับ
ครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่หลายคนแบบว่าตื่นเต้นนะครับ ก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะฮะสำหรับครั้งนี้นะฮะก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายประจำเดือนกันยายนแล้วด้วยนะครับ เราจัดกันขึ้นทุกวันเสาร์นะครับ เราได้เจอกันนะช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงด้วยนะครับ ง่ายมาก อย่างที่บอกครับ สมัครฟรี ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่คุณมีใบขับขี่หนึ่งใบเท่านั้นก็สามารถสมัครผ่าน ไลน์ แอด รีโวสลาลอมได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยทีเดียว หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะฮะแล้วก็รวมถึงด้วยท่านใดนะครับ ที่ต้องบอกว่าแข่งจนทำเวลาได้ดีที่สุดประจำสัปดาห์เนี่ย ก็จะรับของรางวัลครับ เป็นบัตร Central Gift Card ห้าพัน บาท โอ้โห
ไฮลักซ์รีโว D ท้าสถิติเจ้าสลาลอมนะครับ เรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับ คุณโชติวุฒิเสมสามารถครับ อันนี้เพิ่งมาเป็นอาทิตย์แรกเลยนะครับ ต้องมาดูกันว่าเขาจะขับเป็นไงต้องบอกว่าเข้าจุดสตาร์ทเรียบร้อยนะครับรอสัญญาณจากกรรมการ สองเสียใจด้วยแต่ว่าเขาก็เร็วขึ้น
โอ้ย
แหมผมเนี่ยลุ้นให้เขาก็ได้สามสิบแปดนะ
แต่ว่านี่คือเขาได้บัตรน้ำมันมาแล้วด้วยนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าเจออีกนะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่ๆครับอีกครั้งนะครับเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับสวัสดีครับพี่ครับนี่เลยเราได้เจอกันช่วง ช่วงเช้าไปแล้วนะครับนะเป็นไงบ้างครับพี่ครับเตรียมตัววันนี้
ตั้งใจมานะครับ แต่ว่ามองดูก็ไม่ง่าย ว่าไม่ง่าย
แต่ว่าแบบว่าเอาแบบเน้นสนุกเนาะเออ
อากาศจะเอาห้าสิบวิเอาข้างหลังเป็นสามห้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ได้รางวัลเลยนะพี่นะชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่ชื่อเล่นก็ได้
ครับ เออชื่อยงยุทธครับ
พี่ยงยุทธนะฮะชื่อชื่อเล่นยงยุทธเลยเหรอพี่
ครับ
อ่าพี่ยงยุทธครับวันนี้มาเป็นครอบครัวเลยใช่ไหม
มาครอบครัวเลย
แล้วก็พี่ยงยุทธด้วยแล้วก็มีลูกชาย
ลูกชายเอาครับ
ลูกชายก็ลงด้วย
ลงด้วย
อ่าน้องอะไรครับผม อาร์ตอ๋ออาร์ตเอาคุยอาร์ตด้วยแล้วกันอาร์ตครับเป็นไงครับวันนี้คุณพ่อก็ลงเราก็ลงทำไมลงพร้อมกันเลยครับ
ชวนชวนกันมาครับผม
ใครชวนใครครับ
ผมชวนพ่อครับ
น่ารักมากทีเดียวนะครับน้องอาร์ตวันนี้คิดว่าเราจะ ทำเวลาได้ประมาณไหนในใจเรา
น่าน่าน่าจะได้ เกินไม่เกินสี่สิบครับ
นี่ได้บัตรเติมน้ำมันไหมยัง
ยังครับ
เอาแล้ววันนี้ต้องได้นะนะเอาเอาแชมป์ประจำเดือนเลยไหม สองหมื่นบาทเลยไง เอานะ
ได้ก็ดีครับ
<laughs> อันนี้ก็ดีอันนี้น้องน้องอาร์ตกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะฮะ
ครับ
มาครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะโอเคครับน้องอาร์ตขอให้โชคดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมเข้าแข่งขันคนต่อไปเลยครับเอาละครับเบอร์สามสิบห้าครับพี่แบงค์ครับ
คุณสวรสครับทิตะปุระครับ
อ่าคุณเสารถครับอ่ะเชียร์กันต่อครับ
เมื่อกี้ดูแล้วสไตล์ขับคนนี้ดุดันครับ
ดุดันเลยนะฮะ
ดุดันเลยนะครับดุดันมากนะครับกลัวกลัวจะดุดันเกินไปแล้วเช็ดไพลอนครับ
มาดู อ่ะก็เป็นไปได้นะพี่นะแบบ
เป็นไปได้ครับเพราะเมื่อกี้รถมีเหมือนมีอาการออกอาการเยอะหน่อยครับ
เพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกบางช่วงก็อาจจะต้องไม่ไม่ดุมากอะไรอย่างนี้นะมันต้องมีแบบ
ใช่ครับ
balance นิดนึงใช่ไหมครับ
เอ่อไปนุ่มๆไปนุ่มๆไม่ปัดไม่เอียดเยอะนี่จริงๆเร็วกว่านะครับ
ครับผม อ่าอาจจะเรียกว่าทำเวลาได้ดีดีด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าไปเรื่อยๆแบบนี้
ใช่ครับ
แต่อย่างที่บอกครับก็ขอให้สนุกแล้วกันนะครับเราก็เน้นสนุกขับปลอดภัย
โอเคครับ มาครับคุณหมายเลขสามสิบห้าครับคุณสวรสครับ
ไปแล้วออกตัวไปแล้วครับ
เร่งมาครับ เร่งออกตัวมาเราต้องมาดูเขาที่ชิเคนแรกครับว่าทรงเขาจะขับแบบไหนครับ
คุณ ขวานี้
โยนมาใช้ได้แรงแต่ว่าไม่แรงมากครับถือว่ารถยังนิ่งอยู่ครับคุมอาการได้ดี
โอ้ย
นะครับเข้าโค้งมาเข้าโค้งมาเลี้ยวเยอะครับเลี้ยวเยอะ
พี่แบงค์ชมนะฮะตอนนี้ โอ้ยยัง
ถือว่ายังโอเคอยู่ครับยังโอเคยังมีลุ้นต่ำกว่าสี่สิบได้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมีไหมไม่มีเอาแล้วมาลุ้นสลาลอมกันแล้วต่ำกว่าสี่สิบแน่ถ้าไม่ชนต่ำกว่าสี่สิบแน่สามสิบสองเอาแล้วเอาแล้วสามสิบสามไม่ใช่แค่ต่ำกว่าสี่สิบ
เอ๊ยยังโอเคอยู่นะครับ อีกนิดเดียว สวยงาม สวยงาม ไอ้ โอ้โห
สามสิบห้าจุดห้าห้าหกครับ
อะไรกันนี่
สุดยอดสุดยอดนะครับ
เราต้องคุยกับเขาไหม เราต้องคุย
สุดยอดต้องคุยแล้วคนนี้ไม่คุยไม่ได้มาเงียบเงียบมาเงียบเงียบอย่างนี้คนอื่นนั่งกันไม่อยู่แล้วนะครับ
โอ้ต้องคุยเลย เกิดอะไรขึ้น ได้บัตรเติมน้ำมันด้วยนะครับพี่แบงค์แสดงว่าเขายังไม่เคยได้
บัตรเติมน้ำมันเนี่ยมันเรื่องเล็กไปแล้วอันนี้จะกลายเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ไปครับ
โอ้โห เอาแล้วนะครับ แชมป์ประจำสัปดาห์นะครับสวัสดีครับเชิญด้านนี้แล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้นะครับโอ้โหได้ข่าวว่าสวัสดีครับโอเคตรงนี้เลยครับแนะนำเลยครับพี่เอาแล้วแต่เลยชื่อเล่นชื่อจริงเอาเลยครับ
ครับ ชื่อชื่อเล่นชื่อนิวครับชื่อจริงชื่อสาวรสที่ตับบุระ
ครับ นะพี่นิวโอ้โหพี่นิวเป็นไงเวลา ปลื้มใจไหม
ก็ตกใจครับ
ตกใจนะเราเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
เอาแล้วครับบอกคุณเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ด้วยแล้วก็ได้บัตรเติมน้ำมันแปดร้อยบาทแล้วตอนนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
มากี่ครั้งแล้วครับ
มาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะครับมาใครครับ
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อนนะครับเออแล้วก็มีความหวังว่าเพราะว่าจะมีแชมป์ประจำเดือนด้วยประจำปีด้วย
ครับ
หวังถึงไหนครับ
ก็ประจำปีก็ดีครับ
ไอ้หนึ่งแสนบาทนะ
ครับผม
นะโอ้ยนะครับแล้วก็พี่มีใครมาร่วมแข่งด้วยไหมครับในทีม
ก็เพื่อนครับ
เพื่อนกี่คนครับ
สามสี่คนครับ
สามสี่คนโอ้โหขอบคุณมากครับมากันเยอะเลย
ครับ
อาทิตย์หน้ามาอีกนะนะชวนเพื่อนๆมาเยอะเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับครับ
เอาละมาพบกับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับคุณยงยุทธหยกคล้อยครับ
หมายเลข แหมนะครับโอ้โหพี่ หน้าตามาพกพาความมั่นใจมาเต็มที่ครับแต่แต่ละท่าน
ครับ
ก็เชียร์กันเต็มที่ครับทุกท่านเลย
นะ ที่สำคัญเพราะพระพี่เขาองค์ใหญ่ด้วยครับอันนี้ปลุกปลุกพระมาก่อนแน่นอน
<laughs> ครับผม เรียกว่าเอาออกมาด้านนอกเลยนะฮะมาเอามาข่มใช่ไหมฮะ
นะครับ เอาออกมาด้านนอกเลย ขอพระคุ้มครองครับวันนี้
ครับผม
นะครับ
นะเดี๋ยวมัน
พุทธคุณนะครับพุทธคุณนำการขับ
เอาอย่างนี้ได้เหรอพี่
ได้ครับได้ได้นะครับแล้ว
<laughs> อ่ะก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหม
อ่าโอเคครับไปครับ
ครับแต่ว่า
ออกตัวไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับออกตัวไปแล้วตอนนี้
สำหรับพี่ยงยุทธครับ
พี่ยงยุทธของเรานะครับพี่ยงยุทธหยกคล้อย ผ่านไปแล้วครับประมาณแปดวิ
มาครับ พี่ยงยุทธมาเรื่อยๆอันนี้มาเรื่อยๆนะครับ
อ่ะเหมือนมาเรื่อยๆเลยพี่นะ ครับผมอาจจะครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่า
ครับ แน่นอนครับพี่ยงยุทธยังมาครั้งแรกนะครับอันนี้
มาหลายครั้ง ครับผม
ก็เรียกว่ามาดูเส้นทางศึกษาเส้นทางกันก่อน
อาจจะ
ได้สัมผัสว่าไฮลักซ์รีโวดีของเราเนี่ยมันดียังไงนะครับ
นี่แหละคือแค่ได้ทดลองขับนี่ก็แบบโอ้โหดีใจมากเลยนะครับ
ครับ นุ่มเกาะถนนขับสบายหนึบ
หนึบ เออแล้วก็เขาบอกขับสนุกด้วยแล้วขับเหมือนแบบเอ๊ะเหมือนไม่ขับกระบะมันนุ่มข้างด้านในมันแบบว่านะนิ่งมากเลยครับพี่
โอ้ยอันนี้ครับ ใช่ครับ คือยิ่งบวกกับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์อัตโนมัติหก
ครับ
speed เนี่ยโอ้ยมันขับสบายครับมันขับแล้วประหยัดน้ำมันขับแล้วง่ายนะครับขึ้นเขาไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นไม่ไหวไม่ต้องกลัวรถดับโอเคครับพี่ยงยุทธเข้าเส้นไปที่
ครับ ครับผม
สี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ดสาม ครับ
แสดงความยินดีกับพี่ยงยุทธครับครั้งหน้าเจอกันใหม่นะพี่ยงยุทธครับ นะก็บอกว่าสถิติแต่ละท่านเขาบอกว่าบางท่านก็บอกว่าขอให้ได้แค่ได้มาขับนะ Hilux Revo D นะครับ ของเราก็โอเคแล้วนะครับ Hilux Revo D Z Edition นะกับช่วงล่างใหม่ จี อาร์ Sport Suspension ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยปรับจูนใหม่สุดยอดครับทั้งนิ่งทั้งนุ่มทั้งหนึบ ขับสนุกด้วยนะครับความปลอดภัยนี่ดีเยี่ยมแน่นอนแล้วก็พี่แบงค์บอกเมื่อสักครู่นี้คือประหยัดน้ำมันด้วยโอ้โหนี่แหม่เกียร์หก speed นะพี่นะหาที่ไหนเนี่ยนะครับที่นี่เลยนะครับ
ใช่ครับ นี่ดีกว่าครับเดี๋ยวอันนี้เป็นภาพ replay ของพี่ยงยุทธนะครับแต่ที่สำคัญเราต้องมาดูคนถัดไปครับ
ครับผม
เขาเป็นเป็นญาติกันครับ
เป็นเอาเป็นมาครอบครัวเดียวกันเหรอครับพี่
มาครอบครัวเดียวกันครับกับคุณยงยุทธครับเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเขาเป็นใครนะผมไม่มั่นใจ
ครับ เอาแล้วเอ๊จะ
เอาแล้ว เขาจะมาสู้เพื่อครอบครัวครับวันนี้เขา
เมื่อสักครู่นี้อาจจะส่งแบบมามาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนหรือเปล่า
มาดูลายก่อน
เออมาบอกให้เทคนิคต่างๆนี่เดี๋ยวพอส่งตัวแทนมาเป็นคุณลูก
ครับ
<laughs>
เอาละครับวันนี้นะครับเขาขอฉายครับหมายเลขสามสิบแปดครับคุณหานรงค์หยกคล้อยครับน่าจะเป็นคุณลูกนะครับคุณลูกบอกว่าวันนี้ผมต้องฉายผมต้องเกิดคุณพ่อช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
นี่ ใช่ใช่คุณอาร์ตไหมครับคุณอาร์ตไหมฮะ เหมือนผมสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้เปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
<laughs> นะฮะก็เหมือนมาแบบคุณพ่อคุณลูกอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ เอาละครับ
คือบางท่านเนี่ยพาคุณแม่มาด้วยแต่พยายามแบบสะกิดคุณแม่ลงสิคุณแม่ลงสิอย่างเงี้ย
ครับ ไม่
สัปดาห์สัปดาห์หน้า
สะกิดคุณแม่ซื้อเลยคุณแม่ซื้อเลยผมรอขับอยู่
<laughs> คุณเออพี่ อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีพี่อันนี้ดี
นะครับ นะครับ
นะฮะ
รถมันน่าขับขนาดนี้มันเกาะถนนขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเอาละออกตัวไปแล้วครับคุณหานรงค์ครับ
โอ้โห โปรโมชั่นจัดเต็มไปแล้ว ไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วห้าวินาที
ออกตัวมาใช้ได้ครับออกตัวมาใช้ได้ความเร็วใช้ได้ครับ
โอ
ลาย้เอ้ยลายสวยลายสวยอย่าแผ่วนะอย่ายกอย่ายกไปได้นะครับ
ทางโค้งเป็นยังไงครับทางโค้ง
ดีครับใช้ได้เลยนะครับ
ทางโค้ง
กำลังสวยครับออกมานะครับ
โอ้ย
ช้าไปนิดหน่อยแต่ยังดีครับ ถือว่ามาสวยลายดีครับ
โอ้โหนี่นะครับแบบ
นะครับเอาแล้วต้องเร่งแล้วนะครับซาลอมต้องเร่งแล้วเราลุ้นต่ำกว่าสี่สิบครับ
แบบพี่แบงค์ชมเลยนะฮะ เอาแล้วครับ
มาแล้วลุ้นต่ำกว่าสี่สิบต้องมาแล้วต้องมามาอีกมาอีกเตรียมตัวเบรกหยุดเข้านะครับหยุดเข้าเส้นที่
สลาลอมสุดท้าย
สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าหก
โอ้โห
ครับขาดไป ขาดไปนิดเดียวครับคุณหานรงค์ครับใช่
นิดหน่อยเองนะครับ โอ้คุณหานรงค์นะครับ
นะครับ ขาดไปจุดสามครับจุดสามวิ
สัปดาห์หน้ามาอีกพาคุณพ่อนะมาด้วยคุณพี่คุณน้องมาจัดเต็มเลยนะครับ
มาเลยนะครับคุณแม่ก็มาได้นะ
ขอ คุณแม่มาได้ขอให้มีใบขับขี่ใบเดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ฟรีด้วยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ คือกลับไปเนี่ยขอต้องต้องมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะครับสำหรับงานนี้นะครับ แล้วก็โอ้โหได้มาโอ้โหได้มาทดลองขับแล้วก็ได้มาแข่งเนี่ยผมว่าโชคดีมากเลยนะครับ
ครับ
จะหาสนามสลาลอมที่ไหนพี่แบงค์
ใช่ครับ
<laughs> ที่จะได้ขับฟรีแบบนี้นะครับ
ครับที่สนาม โตโยต้า Alive Driving Park แห่งนี้นะครับก็เป็นสนามที่กว้างนะครับมีความปลอดภัยในการทดลองขับขี่นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับทางทางผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมกิจ
ครับผม ครับผม
หลังจากชมคลิปบรรยากาศกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีประมาณนี้ครับก็ชวนมาร่วมสนุกกันแหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเผื่อมีอะไรดีๆเด็ดๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไปก็ต้องลาไปก่อนครับวันนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ